สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยครับผม มื้อนี้นิยมบ้านทุ่งสิพามาชมย่างบรรยากาศ นี่พอดีให้เขามาปรับพื้นที่นาครับผม นี่คันคูข้างหลังผมนี่ครับ ปลาหลายหลายพี่น้องครับผมเนี่ย มาชมบรรยากาศครับผม ปรับนาใหม่พี่น้อง มาชมเด้อครับพี่น้อง พอดีให้แมคโครมาทำการปรับครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พาไปดูกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม หนุ่มนิยมบ้านทุ่ง มื้อนี้ปรับนาใหม่ครับ มื้อนี้ นี่ครับผม พื้นที่นาแต่ก่อนมันสูงสูงพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาทำการปรับพื้นที่ใหม่ครับ ให้มันสิได้ปลูกข้าว หว่านข้าวสิได้หลายๆ เด้ครับพี่น้อง นี่คันแพผมครับ บักใหญ่เลยสูง บรรยากาศนี่ครับว่า มาดักหนู โอ้ หนูผมบอด ปลาหลายแท้ ปลาช่อนครับผม หนวดบ้วนบุยบายบายเลย โอ้ ปลาคือคัก เดี๋ยวครับ เดือนเมษากันเด้อ เดี๋ยวสิสูบกินพี่น้องเอ้ย มึง คักเลยครับพุ้นน่ะ ป๊าด คือขึ้นคักแท้ น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ มีปลาช่อนตัวนี้ มีแต่ปลาช่อนปลาดุกเลย โอ้ ดู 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 นี่คลองรอบนา อ้อมนาครับพี่น้อง ปีแล้วเขาสูบได้เป็นบัก 20 กิโล บ่อยู่ดอกครับ 30 โลแล้วเป็นถุงปุ๋ยนะพี่น้อง เดี๋ยวปีนี้ผมจะจัดการเองครับ เบิ่ง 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 ป๊าด ปลาหลายแท้ครับคลองเนี่ย เพราะว่ามันนาผมนะพี่น้อง นี่ เห็นแล้วครับพุ้นน่ะ เฮ็ดคันคูปั้นใหม่ครับ ปีน้ำมันท่วมพี่น้อง <coughs> น้ำท่วมครับ ปีที่แล้วน้ำเข้ามา เข้าท่วมเข้านี่ครับ นี่ปีนี้เลยจัดการปั้นใหม่เลยพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งปลา มันคือบ้วนคักแท้ ป๊าด พี่น้อง แม่นเบิดปลาซิว เดี๋ยว แต่ว่าน้ำมันคันครับ มันหอยคันครับ ผมเลยบ่กล้าลงเนี่ย ฉะนั้นหว่านแหแล้วพี่น้องเอ้ย ดู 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 สุดยอดครับ มันบ้วนนะ ป๊าด อันนี้ปลาช่อนเด้อครับเนี่ย ปลาช่อน แล้วก็ปลาตองกาย ปลากระสูบ ป๊าด อันนั้น ดู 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 สุดยอดแท้ เบิ่ง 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 เดี๋ยวให้เบิ่ง ยามเช้ามันขึ้น โอ้ ดินหล่มอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นคัก โอ้ ปลาหลายคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว อันนี้เป็นคลองธรรมชาติครับ ข้างนาพี่น้อง เออ สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยว หว่านแหหว่านบ่ได้ครับพี่น้อง มันคัน น้ำมันคันครับ เดี๋ยวผมสิมาสูบเอา ประมาณเดือนเมษาแหละครับ บ่เกินวันที่ 9 ที่ 10 แล้วครับ คลองนี้น้ำลึกอยู่หน่อยนึง แต่ว่าแห้งหลายแล้ว เดี๋ยวสูบบ่เกินครึ่งมื้อครับผม เนี่ย นี่มาผมหน้าไว้ก่อน <coughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ฝั่งนี้ นี่ผมจักหน่อยนึง อันนี้มันต่ำครับ เลยเอาดินตรงสูงๆ ลงมา รถไถเขาสิมาทำการเกรดให้มันปรับพื้นที่อะครับ ให้มันสูงอีกหน่อยครับ นี่มันต่ำ พู้นครับ เฮ็ดไปฮอดพู้น พู้น ไกลเติบพู้นนะ อ้อมไกล ราคาบ่แพงเด้พี่น้องครับผมเนี่ย เฮ็ดเบิดนี้บ่ หมื่นเดียวเองเด้ครับ ประมาณนี้แหละ ไถนำ 25 ไร่เขาคิดประมาณ 20,000 นี่แหละครับ ไถหญ้าให้มันตายไปก่อนครับนี่ ปีนี้สิทำการเฮ็ดเกษตรดีๆ เด้อ เพราะว่าปีที่แล้วมันแล้ง ปีนี้ว่าสิจัดการดีๆ จักหน่อยครับ บรรยากาศนี่พี่น้องเอ้ย ฮ่องไฮ่ฮ่องนาครับผม นู้นฝั่งนู้นก็เฮ็ดแล้วแล้วนะครับ แมคโครมาทำการให้ครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งปลาอีกพี่น้อง โอ้ มันคือขึ้นคักแท้ ป๊าด พู้นน่ะ พู้นน่ะ ตีน้ำ คักแท้ว่ะ ครับผม นู่นน่ะ โอ้ ดูๆๆ หลายๆๆ พี่น้อง สุดยอดครับ เดี๋ยวสิมาทำการสูบ สูบประมาณครึ่งมื้อพี่น้อง แล้วตั้งสูบ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ขาดครับ ตรงนี้มันสิขาดช่วง แล้วเราก็สูบ สูบปลาช่อนนี่หลายแท้ ของเนี่ยครับ ปีที่แล้วสูบผมบ่ได้อยู่ครับผม บ่ได้อยู่กับเขา ไปขายน้ำ มัวแต่ไปขายน้ำกลับมา เขาแบ่งไว้ให้ เขาแบ่งไว้ให้กินอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้หลายนะ เดี๋ยวปีนี้สิจัดการเองครับ โอ้ ดินหล่มอยู่ โอ้ย หลายแท้ นี่ บุยบาย บุยบาย อันนั้นมีขอนไม้นะครับ ขอนไม้เล็ด อ๋อ สุดยอด สุดยอดเด้อ ปลาหลายคักพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาสูบเด้อ ตอนสูบเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ มือสูบอะ ถ่ายให้น้องย่างจักหน่อยเด้อ นี่ๆ แห้งแล้ว แห้งยังบ่ทันหมาดครับ ดินเขาเอาขึ้นมาโปะ นี่ ตรงนี้ก็สุดยอดเลย ตรงนี้แหล่งปลาเลยครับ นี่นะ ขึ้นเต็มอยู่ อันนู้นนาเขา เขาปรับหมดแล้วพี่น้อง เขาเฮ็ดปรับ ปีที่แล้วเขาปรับมันท่วมมานาผมครับ ผมเลยจัดการเลยปีนี้ เขาดัน เขากั้นฝั่งนู้นแล้วมันตีกลับมาหาผม น้ำเข้ามา ปีนี้ผมเลยจัดฝั่งผมเลย เห็นบ่ เลี้ยงงัว บ่ได้เลี้ยงแล้วครับ เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวแล้วมันเหยียบพังเบิด คันแทนี่นะครับผม แหล่งหากินผมเลยเด้เนี่ย ใส่ปลาไหลอะครับ โอ้ ปลาหลายครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับผม ครับ ชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ นิยมบ้านทุ่ง ทำการปรับพื้นที่การเกษตรครับ เดี๋ยวให้เขาเอารถไถมาเกรดดีๆ แล้วคันแพ คันเนี่ย คันที่ผมปั้นขึ้นมาเนี่ย ผมจะเอากล้วยมาปลูกครับผม กล้วย บักขนุน มะม่วง มาลง นี่แหละคันแพแหละครับเนี่ย สุดยอดเลยนะ อ้อมไปนาเลยครับ เกษตรพอเพียงครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ